เศรษฐีร่ำรวยแต่ใช้ชีวิตเศร้าหมอง พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบว่า เศรษฐีชาวสาวัตถีคนหนึ่ง ถึงกาลกิริยาตายเป็นเศรษฐีที่ไม่มีบุตรจึงตรัสถามเจ้าหน้าที่ว่าทรัพย์สินของผู้ที่ไร้บุตรจะตกถึงแก่ใครทูลว่าตกถึงพระราชาพระเจ้าข้าจึงทรงให้ขนทรัพย์จากเรือนเข้ามาในราชสกุลปรากฏว่าต้องใช้เวลาขนนานถึง7 วัน เสร็จแล้วพระราชาเสด็จเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระเชตวันพระศาสดาตรัสถามว่า เชิญเถิดมหาบพิตรพระองค์เสด็จมาจากที่ใดหรือแต่วันทีเดียวทูลว่ามีคหบดีผู้เป็นเศรษฐีในกรุงสาวัตถีถึงแก่กรรมแล้วเขาไม่มีบุตรข้าพระองค์จึงให้ขนทรัพย์ไปไว้ในราชสกุล เสร็จแล้วจึงมาที่นี่พระเจ้าข้าแล้วทูลเล่าการขนทรัพย์ใช้เวลานานถึง7 วัน และทูลเล่าชีวิตส่วนตัวของเศรษฐี ว่าเป็นคนแปลกมีเงินมากแต่ใช้ชีวิตเศร้าหมอง ไม่ยินดีในเรื่องอุปโภคบริโภคดีๆเช่นเมื่อมีคนนำอาหาร รสเลิศต่างๆใส่ถาดทองเข้ามาให้ เศรษฐีเห็นแล้วก็กล่าวว่านี่พวกมนุษย์กินอาหารกันดีอย่างนี้เลยหรือ พวกเจ้าจะเข้ามาเยาะเย้ยเราถึงในบ้านเลยหรือ แล้วขว้างปาเขาด้วยก้อนดินและท่อนไม้ จากนั้นตนเองก็กินปลายข้าวกับน้ำผักดองทั้งกล่าวว่า นี่แหละอาหารของมนุษย์ แม้มีคนนำผ้ายานและร่มอย่างดีมาให้ ก็ขว้างปาเขาด้วยก้อนดินและท่อนไม้ขับไล่เขา แล้วตัวเองก็นุ่งห่มผ้าป่าน เดินทางด้วยรถเก่าๆใช้ร่มทำด้วยใบไม้ พระพุทธเจ้าทรงสดับแล้ว ตรัสเล่าอดีตกรรมของเศรษฐีคนนี้ว่า เขาเคยต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อว่าตครสิกขี ด้วยการสั่งให้ภรรยาถวายบิณฑบาตแก่ท่าน สั่งแล้วก็เดินออกไป ตัวเขาเป็นผู้ไม่มีศรัทธาโง่เขลา ส่วนภรรยาเป็นคนมีศรัทธา คิดว่านานแล้วหนอที่เราได้ยินเศรษฐีพูดว่าจงให้ วันนี้เราจะถวายบิณฑบาตประณีตรับบาตรมาแล้วถวายโภชนะที่ประณีตเต็มบาตร ถวายบาตรคืนท่านแล้วท่านก็เดินออก เศรษฐีกลับมาเห็นก็ถามว่า สมณะท่านได้อะไรหรือยัง และจับบาตรดูก็เห็นโภชนะประณีตเกิดความเดือดร้อนใจเสียดายว่าให้พวกทาสกรรมกรกินบิณฑบาตนี้ยังดีกว่าเลยเพราะกินแล้วยังทำงานให้เราส่วนสมณะนี้กินแล้วก็นอนเศรษฐีมีหลานชายซึ่งเป็นลูกของพี่ชายคนหนึ่ง วันหนึ่ง เศรษฐีให้หลานจับนิ้วมือแล้วพาเดิน เด็กน้อยเห็นสิ่งของต่างๆก็พูดว่ายานนี้เป็นของพ่อผมโคนี้เป็นของพ่อผม เศรษฐีฟังแล้วคิดว่าตอนนี้ยังเป็นเด็กมันยังพูดอย่างนี้ เมื่อมันโตขึ้นมันคงคิดครอบครองเรือนนี้จึงนำหลานชายเข้าไปในป่า บีบคอจนตายแล้วทิ้งศพไว้ในป่าผลของการต้อนรับโดยการสั่งให้ถวายทาน แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ทำให้เศรษฐีเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์7 ครั้ง ผลกรรมที่เหลือยังทำให้เขาเข้าถึงความเป็นเศรษฐีในกรุงสาวัตถีนี้7 ครั้ง ผลของความวิปฏิสารหรือเดือดเนื้อร้อนใจหรือเสียดายในภายหลังว่า ให้พวกทาสกรรมกรกินซะยังดีกว่าทำให้เศรษฐีไม่มีจิตใจน้อมไปเพื่อใช้เครื่องอุปโภคบริโภคที่ดีๆ ไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าที่โอฬาร และผลของการฆ่าบุตรของพี่ชาย เศรษฐีจึงไม่อยู่ในนรกนานหลายแสนปี ผลบาปที่เหลือเขาจึงไม่มีบุตรทรัพย์สินจึงถูกขนเข้าสู่คลังหลวงครั้งนี้เป็นครั้งที่7บุญเก่าของเขาหมดสิ้นแล้ว บุญใหม่ก็ไม่ได้สั่งสมไว้ ขณะนี้เศรษฐีนั้น ถูกเผาไหม้ อยู่ในมหาโรรุวนรก พระราชาทูลว่า โอ้กรรมหนักจริงๆมีโภคะมากมายขนาดนี้ ไม่ยอมใช้สอยด้วยตนเอง แม้มีพระพุทธเจ้าอยู่ในวิหารใกล้ๆ ก็กลับไม่ทำบุญกรรม พระศาสดาตรัสว่า เป็นอย่างนั้นมหาบพิตร บุคคลผู้มีปัญญาสามได้โภคะทั้งหลายแล้ว ย่อมไม่แสวงหานิพพาน อันหนึ่ง ตัณหาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยโภคทรัพย์ทั้งหลาย ย่อมฆ่าคนเหล่านั้นตลอดกาลนาน โภคทรัพย์ทั้งหลาย ย่อมทำลายคนโง่แต่ไม่ทำร้ายคนผู้แสวงหาฝั่ง คนโง่ย่อมทำลายตนเอง ดุจทำลายคนอื่น เพราะความอยากได้โภคทรัพย์